กุญแจล็อกมือนะครับมาใส่พี่ Lucky Camera พี่ Titan ที วี Man ของเราก็พุ่งไปใส่เจ้า G-Man Astro Toilet ตอนนี้มันแข็งแกร่ง เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับคุณ dafugboom นะครับก็ได้ปล่อย Skibidi Toilet ซีซั่นที่ ยี่สิบสี่ แบบ All Episode มาแล้วนะก็จะมีตั้งแต่ อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง ถึง อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับผมก็จะมาเจาะลึกนะครับว่ามีฉากลับตรงไหนบ้างนะและที่ผมตกหล่นตรง Full Episode อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับโอเคก็เราจะมาพูดรวมกันเลยนะครับในคลิปเดียวนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับก็สามารถกดที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้เลยนะครับเพื่อเป็นแรงใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ let's go อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับใน full episode นะครับที่ผมตกหล่นไปนะครับก็จะมีตอนนาทีที่หนึ่งนาทียี่สิบสี่วินาทีนะครับ Skibidi ลุงบิวนะครับโผล่มานะครับแล้วเจอน้อน Spider Camera ที่ได้รับการอัปเกรดมานะลุงบิวของเรานะครับก็โผล่มาแบบเคร่งขรึมนิดนึงนะแล้วหลังจากนั้นนะครับน้อง Spider นะครับ ที่ได้รับการอัปเกรดของเรานะก็ได้ยิงกระสุนใส่เจ้าลุงบิวของเรานะทำให้มีเสียงร้องมีมอ๋อนะครับ <laughs> ทำเสียงเหมือนไม่ได้ว่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปฉากต่อไปกันเลยนะครับฉากที่สองนะครับก็จะเป็นช็อตนาทีที่เจ็ดนาทียี่สิบเก้าวินาทีนะใน Full Episode ใน อี พี ที่เจ็ดสิบสองก็จะไม่มีนะมีในครั้งนี้นะครับซีซั่นยี่สิบสี่ All Episode นะครับก็จะเป็นในศูนย์วิจัยของเหล่า Cameraman นะครับแล้วเราได้สวมบทบาทเป็น Lucky Cameraman นั่นเองนะก็ตอนนั้นนะครับ Lucky Cameraman ของเราเนี่ยยังไม่ตายนะเออก็เลยถูกพาตัวมาที่ศูนย์วิจัยของเหล่า Cameraman นะแล้วที่ผมรู้ได้ยังไงนะครับว่าเป็น Lucky Cameraman นะครับตอนที่ Medic Cameraman เนี่ยรักษาเจ้าตัวเสร็จเนี่ยเจ้าตัวก็จะมองมือนะครับแล้วก็จะกด ไลค์ให้ Medic ของเรานะกดไลค์ทั้งสองคนเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับตอนลุกนะครับจะสังเกตได้ว่าตรงขาเนี่ยจะเป็นกางเกงสีฟ้านะครับซึ่งตรงกับ Lucky Man เป๊ะๆเลยนะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพี่ Lucky Man ของเราก็จะเดินออกทางประตูนะครับแล้วก็จะมี Cameraman ทั้งหมดสามคนยืนรอดักหน้าประตูอยู่นะซึ่งจะประกอบด้วย Cameraman ที่ติดอาวุธสองคนนะครับแล้วก็ก็จะเป็นสายลับของฝั่ง Cameraman นะเหมือนกับว่าได้ข่าวอะไรมาบางอย่างนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ Cameraman ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเอากุญแจล็อกมือนะครับมาใส่พี่ Lucky Cameraman นะครับเพราะว่าพี่ Lucky Cameraman เนี่ยมีความลับเยอะเกินไปนะเหมือนจะพาตัว Lucky Man ของเราเนี่ยไปสอบสวนนะครับเพราะว่า ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าพี่ Lucky Man ของเราเนี่ยอาจจะทำงานให้ Secret Agent ก็ได้นะก็เลยต้องทำการสอบสวนสักนิดนึงนะแล้วหลังจากนั้นนะครับ Cameraman ที่เอากุญแจล็อกมือเนี่ยมาใส่พี่ Lucky Cameraman ก็พาตัวไปที่ห้องห้องหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับฉากลับนี้ก็ได้จบลงไปนะแล้วหลังจากนั้นนะครับ Full Episode อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับตอนนาทีที่แปดนาทีสิบสามวินาทีนะตอนที่ Black Speaker Woman เนี่ยกำลังมองดูที่ พี่ Dark Speakerman ที่กำลังจะตายนะครับ เหมือนผมตอนที่ผมฟังอยู่เนี่ยมันเหมือนมีเสียงร้องไห้ออกมานะ เออ ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ หรือว่าเสียงรอบข้างเสียง อ่าพวกรอบข้างเนี่ยเสียงรบกวนข้างล่างเนี่ยมันเข้ามานะ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมเหมือนได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงนะ อาจจะเป็นเสียงการขยับตัวของ Speaker Woman ก็ได้นะครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูช็อตต่อไปเลยนะครับ ในนาทีที่ สิบ นาที สามสิบ วินาทีนะครับ ตรงมุมตึกนะครับจะมี Secret Agent ยืนอยู่นะ หรือว่าคุณ DaFuqBoom นั่นเองนะครับ เหมือนกับว่ายืนดูกลุ่มพันธมิตรอยู่นะ ก็ถือว่ายืนอยู่หลายวินาทีพอสมควรเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปเลยครับ ช็อตต่อไปนะครับในนาทีที่ สิบสอง นาที ห้าสิบสาม วินาทีนะครับ ตอนที่พี่ Titan Speakerman เนี่ยกำลังโจมตีเจ้า G-Man Skibidi Toilet อยู่นะ เจ้า G-Man นะครับก็ได้ยิงเลเซอร์ใส่พี่ Titan Speakerman นะ แต่ในแบบเป็น part เนี่ยเราจะไม่เห็นว่าพี่ Titan Speakerman โดนอะไรนะครับ แต่ใน Full Episode แล้วก็ใน All Episode นะครับจะเห็นพี่ Titan Speakerman เนี่ยโดนเต็มๆปลิวไปไหนไม่รู้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช็อตต่อไปนะครับช็อตนาทีที่ สิบสาม นาที ห้า วินาทีนะครับ ตอนที่พี่ Titan Cameraman ของเราเนี่ยปัดลูกกระสุนของเจ้า G-Man Skibidi Toilet ไปแล้วนะ เจ้า G-Man ก็เหมือนจะบินขึ้นนะครับ แล้วก็มีดาบของ Titan ที วี Man โผล่มานะครับ แล้วก็กระสุนเลเซอร์ด้วยนะ ปกติใน part นะครับจะไม่มีนะครับ ใน Full Episode กับ All Episode จะเพิ่มเข้ามานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ แล้วฉากต่อไปเลยนะครับ ในฉากนาทีที่ สิบสาม นาที สี่สิบสี่ วินาทีนะครับ มี Skibidi Toilet ที่ติดเลเซอร์เนี่ยเพิ่มเข้ามานะ ใน part ปกติเนี่ยจะไม่มีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ฉากต่อไปนะครับในนาทีที่ สิบสี่ นาที สามสิบ วินาทีนะครับ ตอนที่พี่ Cameraman ของเราเนี่ยโดนระเบิดที่ขานะครับ ก็ล้มล้มลงกับพื้นนะ พี่ Titan Cameraman ของเราเนี่ยก็ใช้ปืนเลเซอร์ของตัวเองเนี่ยยิงสู้เจ้า G-Man Skibidi Toilet นะ แต่ใน part เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ฉากต่อไปนะครับในนาทีที่ สิบห้า วินาที สาม วินาทีนะครับ ในปกติ part เนี่ยปกติเนี่ย Titan ที วี Man จะโผล่มาด้านหลังเจ้า G-Man Skibidi Toilet นะ แต่จะไม่มีไฟลุกนะครับ แต่ใน Full Episode กับ All Episode เนี่ยจะเพิ่มเข้ามานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ พี่ Titan ที วี Man ของเราเนี่ยก็ได้ใช้กรงเล็บของเราเนี่ยจิ้มเข้าไปที่เจ้า G-Man Skibidi Toilet นะ ใน part ปกติเนี่ยจะไม่มีอะไรติดเข้ามานะ แต่ใน Full Episode กับ All Episode เนี่ยพี่ Titan ที วี Man ของเราเนี่ยจิ้มโล่ของเจ้า G-Man Skibidi Toilet ออกมานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับในนาทีที่ สิบห้า นาที สิบเก้า วินาทีนะครับ หลังจากที่พี่ Titan ที วี Man ของเราเนี่ยพุ่งใส่เจ้า G-Man Skibidi Toilet นะ แต่เจ้า G-Man เนี่ยก็หลบทันนะครับ แล้ว Titan ที วี Man นะครับก็ได้ใช้พลังสะกดจิตของตัวเองเนี่ยกำลังสะกดจิตใส่เจ้า G-Man Skibidi Toilet นะ แต่มีเจ้า Skibidi ติดจรวดเนี่ยพุ่งมาใส่หลังของพี่ Titan ที วี Man นะ เออ แล้วก็มี Skibidi Toilet ที่ติดจรวดเนี่ยโผล่มาจากด้านขวานะ แต่พี่ Titan ที วี Man ของเราก็ใช้มีดดาบเนี่ยปัดไปนะครับ อืม แต่ใน part เนี่ยมันจะไม่มีนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับ Titan ที วี Man ของเราก็จะใช้พลังสะกดจิตนะครับจะสังเกตได้ว่ามี Skibidi Toilet เนี่ยที่ติดจรวดเนี่ยมาสมทบเจ้า G-Man เนี่ยถึง สี่ ตัวด้วยกันนะเออใน part ปกติมันจะไม่มีนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็อีกฉากหนึ่งนะครับตอนที่เจ้า G-Man Skibidi Toilet ของเราเนี่ยหนีไปได้นะมี Skibidi Toilet ที่เพิ่มเข้ามานะครับบนตึกนะครับประมาณ สาม ตัวนะเป็น Skibidi โถโถส้วมสีขาวนะครับโอเคประมาณนี้แล้วฉากสุดท้ายของเรานะครับเป็นฉากที่เพิ่มเข้ามาแค่ใน All Episode แค่นั้นนะครับในนาทีที่ สิบเจ็ด นาที สี่สิบสอง วินาทีนะครับฉากลับที่มีแค่ใน All Episode ก็ได้เพิ่มมานะโอเคเราจะเจอเหล่า Cameraman นะครับที่กำลังพักอยู่นะแล้วก็จะมีป้ายเขียนว่า Alpha Hell Engineering Center นะครับแล้วก็มี Cameraman คนหนึ่งเนี่ยถ่ายภาพด้วยนะประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับมี Cameraman ที่อยู่หน้ากล้องของเรานะครับชี้ไปด้านขวานะครับจะสังเกตได้ว่ามีเจ้า G-Man Skibidi Toilet เนี่ยมานะครับแบบมองซ้ายมองขวานะครับต่อจากเหตุการณ์ที่แล้วเลยนะครับที่ Titan ที วี Man เนี่ยพลาดการโจมตีจากเจ้า G-Man แล้วเจ้า G-Man ก็หนีไปได้นะก็ต่อกันเลยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับ Titan ที วี Man ของเราก็วาร์ปมาข้างหน้านะครับแล้วก็พูดคำว่า you can run forever นะครับหรือแปลว่าแกไม่สามารถวิ่งหนีได้ตลอดหรอกนะอ่าประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับพี่ Titan ที วี Man ของเราก็วาร์ปดาบไปที่หลังของเจ้า G-Man Skibidi Toilet นะก็ได้ฟันไปนะแต่เจ้า G-Man ก็ได้หลบได้นะครับแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ของเรา Speakerman เนี่ยมาช่วยด้วยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับ G-Man Skibidi Toilet ก็จะพูดว่า give me one chance นะครับหรือแปลว่าให้โอกาสฉันสักครั้งนะครับแต่พี่ Titan ที วี Man ของเราก็ไม่ฟังนะครับโจมตีใส่เจ้า G-Man ไม่ยั้งเลยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับ G-Man Skibidi Toilet ก็จะพูดว่า after all that you done นะครับหรือแปลว่าหลังจากทั้งหมดที่คุณทำเสร็จแล้วนะครับโอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับพี่ Titan ที วี Man ของเราก็พุ่งไปใส่เจ้า G-Man Skibidi Toilet นะครับปาดดาบเป็นวงกลมเลยนะแต่เจ้า G-Man นะครับก็เหมือนจะโดนแค่โล่นะครับโล่ก็แตกไปนะแล้วหลังจากที่ G-Man มึนๆอยู่นะครับพี่ Titan ที วี Man ก็ได้วาร์ปมาข้างหลังนะครับแล้วก็ปาดไปที่ด้านขวาของเจ้า G-Man Skibidi Toilet นะแต่เจ้า G-Man ก็ไม่เป็นอะไรนะครับแถมยังหนีไปได้นะตอนที่พี่ Titan ที วี Man ปาดเนี่ยก็พูดคำว่า never นะครับหรือแปลว่าไม่มีทางนะครับเขียนแล้วหลังจากนั้นนะครับเจ้า G-Man ก็ได้หนีไปนะแล้วพี่ Titan ที วี Man ก็จะพูดประโยคสุดท้ายว่า coward นะครับหรือแปลว่าไอ้ขี้ขลาดนั่นเองนะแล้วหลังจากนั้นนะครับฉากลำนี้ก็ได้จบลงไปนะ แล้วก็จะต่อด้วย อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้ดูให้ละเอียดนะครับใน full episode ที่ เจ็ดสิบสอง กับ เจ็ดสิบสาม นะครับว่ามีฉากอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับตอน part เนี่ยมันจะไม่มีนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะก็สำหรับเจ้า G-Man นะก็หลังจากที่ผมแบบไปหาข้อมูลมานะเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับเหมือน G-Man เนี่ยจากจะให้ฝั่งของ Alliance เนี่ยหรือว่ากลุ่มพันธมิตรเนี่ยเข้ามาร่วมมือกับฝั่งของ G-Man นะครับเพราะว่าฝั่งของ Astro Toilet ตอนนี้มันแข็งแกร่งมากๆนะครับแข็งแกร่งแบบโอ้โหผมคิดว่าถ้าให้รวมกันสองเนี่ยอาจจะรวมสองเผ่าพันธุ์เนี่ยอาจจะยากด้วยซ้ำนะเพราะว่าตอนนี้เหล่า Astro เนี่ยถือว่าเก่งโคตรๆเลยนะอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่งที่สุดนะตอนนี้ก็ ก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันแบบมันไม่ไหวอะตอนทุกคนเห็น อี พี ที่เจ็ดสิบสี่ป่ะตอนที่แบบไททันสามตัวรวมกันเนี่ยยังแบบยังเอาแบบโอ้โหยังไม่สามารถสกิดกลุ่มแอสโทฝั่งนั้นได้เลยนะโอเคตอนนี้นะครับผมจะไป เจาะลึกข้อมูลของเจ้า G-Man นะครับที่มันพูดมาทั้งหมดเนี่ยว่าแบบอยากให้ฝั่งกลุ่มพันธมิตรของเราเนี่ยไปร่วมมือด้วยหรือเปล่านะโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย